กลับมาพบกับมือจกสายโหดนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ วันนี้มาดูรถขุดครับ ขนาด8 ตันครับ นี่ครับกำลัง ขุดสระครับ เจ้าของนาบอกว่าไม่ต้องแต่งครับเดี๋ยวรถไถแต่งเอาครับขอบสระ แล้วก็ขุดสระ เมื่อวานก็ขุดได้ลูกหนึ่งครับ อยู่ฝั่งโน้นครับ อยู่นาตุ๊เจ๊กครับ นี่ครับกำลังขุดสระ น้องใหม่ครับ ครับโดยน้องใหม่ครับ แถวบ้านเรานี่แหละครับ พรุ่งนี้จะ ถมที่ครับประมาณ100 รถครับ ดูครับกำลังลอกไปเรื่อยครับ ฝีมือก็โอเคนะครับ แต่ต้องดูไปเรื่อยครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้เจอนะครับ หลังจากเราไม่ได้ถ่ายทอดสดเจ้าของโทรศัพท์ขับเองครับ 2-3 วันนะครับ ผมก็เลย วันนี้น้องใหม่ก็เลย มาร่วมงานเราครับ ดูครับ เกียร์กำลังลอกไปเลยครับ เอาดินขึ้นครับ ลงไปข้างล่างครับ นี่ครับ อยู่นาตุ๊กเจ๊กบ้านโรงเรียนเหมือนเดิมครับ ขุด3 บ่อครับเลี้ยงปลาดุกครับ หลังจากเราไม่ได้มีเวลาถ่ายให้ดู หลายคลิปแล้วครับ หลังจากที่เราไปคลีนนิ่งบ้านนนทศิลป์ครับ แล้วก็มาต่อที่ นาพี่นนท์บ้านโรงเรียนครับนาของตุ๊ตอนครับ เราก็ได้ไม่ได้ถ่ายครับแล้วก็ต่อด้วยนาของ ตุ๊กแก่นครับลงสีครับ หลาย ครับ งานเยอะครับแต่ไม่ได้มีเวลาถ่ายให้ดูครับ หลังจากนี้เราจะยาวครับถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับ ว่าใครที่กำลังมองหารถขุดครับ8 ตันครับ ผมว่าไม่เกี่ยวกับ คนครับมันเกี่ยวกับรถครับ ฝีมือ คนขับครับ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ นี่ครับ นี่ครับบ้านแกก็อยู่ข้างบนนะครับหลังคาขาวนะครับ นี่ก็อยู่ด้านล่างครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ ดินเหนียวครับ จกสระมีแต่ดินครับ ดินเหนียวมากเลยครับ กำลังขุดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ รถอยู่ด้านล่างครับ ลงไปข้างล่างเลยครับ ก็โอเคนะครับ น้องเขาบอกขอมาหาประสบการณ์ครับ ก็เลย ทีมงานมือจกเลยให้โอกาสกันครับ ง่ายๆครับคนขับ ไม่มีปัญหาครับ อายุ 18-19 ปีเองครับ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ มือจกเราครับ ลอกไปเรื่อยครับนี่ครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ครับ กำลังขุดไปเรื่อยครับ ใจเย็นๆครับไม่รีบไม่ร้อนครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปแต่ละคลิป ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปครับ คลิปนี้ผมขอ ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ